สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับ คลิปนี้นะครับมีสูตรเลขวิ่งนะครับเลขวิ่งบอกว่าสูตรวิ่งเด่นสิบหน่วยบนนะครับจากคุณครูใจดีนะเป็น เอฟ ซี นะ เป็นคุณครูใจดี อยากมาเอามานำเสนอให้ท่านผู้ชมนะครับท่านแบ่งปันมา ว่ามีสูตรเด็ดสูตรวิ่งบนตัวเดียวนะครับเข้าดี เดินดียาวๆว่างั้นนะครับก็มาทดสอบดูแล้วก็เดินเดินดีนะครับก็ เลยนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับเป็นสูตรเลขวิ่งของคุณครูใจดีนะครับ สูตรก่อนจะไปดูสูตรนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับก็ฝากคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนเนื้อหาการนำเสนอในวิดีโอนี้เป็นการคำนวณการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลจากงวดที่ผ่านมาเพื่อหาความน่าจะเป็นจากสถิติโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับสูตร ของคุณครูใจดีนะครับแบ่งปันสูตรมานะครับเห็นว่าสูตรเดินเข้าดี ท่านก็อยากแบ่งปันให้ เอฟ ซี นะครับก็ เลยนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมในคลิปนี้นะครับ สูตรนะครับสูตรก็ เป็นไปตามนี้นะครับก็คือใช้หลัก หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นหนึ่งครั้งนะครับสีแดงขีดไว้นะครับเอาหลักหมื่นหนึ่งครั้งนะครับ หลักหมื่นหนึ่งครั้งหลัก พันนะครับหลักพันสามครั้งหกสามสิบแปดตัวนี้จะได้แปดนะครับหกสามสิบแปด หลักสิบสองครั้งนะครับหลักสิบสองครั้ง และหลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหลัก ร้อยครั้งที่สาม หนึ่งครั้งบวกสี่คงที่นะครับตัวนี้ก็จะได้ ห้าบวกแปดเป็นสาม นะครับ อันนี้ได้สามแล้วนะครับได้สาม แปด สามบวกแปดบวกเก้าได้ศูนย์นะครับ บวกสี่คงที่งวดนี้ก็เท่ากับ ได้เท่ากับสี่นะครับเท่ากับเลขสี่ได้นะครับ หวยออกอะไรครับหวยออกที่ ห้าสี่สี่นะครับห้าสี่สี่ออกฝั่งนี้นะครับ ก็เข้าที่เลขสี่นะครับอันนี้เข้าที่เลขสี่อ่าเข้า ได้สี่ก็เข้านะครับ ต่อมานะครับต่อมาก็ เอาเหมือนเดิมนะครับเอาเหมือนเดิมก็คือเอา หลักหมื่นหนึ่งครั้งนะครับหลักหมื่นหนึ่งครั้ง หลักพันนะครับสามครั้งนะครับหลักพันสามครั้งหลักสิบบนสองครั้ง หลักหน่วยบนหนึ่งครั้งหลักร้อยหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็บวกสี่คงที่นะครับอย่าลืมบวกสี่ นะครับ อ่าเท่ากับ ห้า สามสิบห้านะครับสี่ สองเป็นแปดอ่าโอเคนะครับ ก็สองบวกแปดนี่ตัดออกไปนะครับตัดออกไป เหลือห้า ห้าบวกแปดเป็น สิบสามนะครับก็สามบวกสี่ ก็จะได้เจ็ดนะครับงวดนี้ได้ที่เจ็ดนะครับ เลขออกอะไรครับงวดนี้เลขออกอะไรเปิดไปอ่าออกที่ เจ็ดเก้านะครับเจ็ดเก้าก็เข้าที่เจ็ดนะครับเข้าที่เจ็ดยังอยู่ที่สิบหน่วยนะครับเข้าที่เจ็ด ก็ไปทดสอบ ย้อนอีกก็ได้นะครับย้อนอีกก็ได้นะครับพื้นที่ผมมีเท่านี้ก็เลย นำมาทำให้ชมนะครับได้ไม่เยอะนะครับ ทดสอบให้ชมได้อาจจะไม่ครบทุกงวดที่มันเข้ามา งวดต่อมาครับหลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักพัน สามครั้งนะครับหลักร้อยอ่าหลักสิบบนสองครั้งหลักหน่วยบนหนึ่งครั้ง แล้วก็หลัก ร้อยครั้งที่สามหนึ่งครั้งบวกสี่คงที่นะครับ อ่าศูนย์อันนี้ได้ห้านะครับได้ห้า เจ็ดสองสิบสี่นะครับ คู่นี้ตัดทิ้งนะครับคู่นี้ตัดทิ้งไม่เอานะครับเพราะว่ามันเป็นศูนย์นะครับก็จะได้ อันนี้บวกสี่ สอง สี่เป็นแปด แปดบวกห้าเป็นสิบสาม งวดนี้ได้สามนะครับงวดนี้ได้สามเท่ากับ เท่ากับสามนะครับเท่ากับสาม เท่ากับสามเป็นสูตรของคุณครูใจดีแบ่งปันมานะครับเข้าไหมสามนะครับ สามเข้านะครับเข้าที่หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาครับงวดต่อมาใช้หลักหมื่นนะครับหนึ่งครั้งหลัก พันสามครั้งนะครับหลักสิบบนสองครั้งนะครับหลักหน่วยหนึ่งครั้ง หลักร้อยหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะได้สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดนะครับหก สอง สิบสองนะครับ ก็ศูนย์อ่า หนึ่งบวกสองเป็นสามบวกสามเป็นหกนะครับหกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดบวกสี่ เป็นสิบห้า เท่ากับห้านะครับเท่ากับห้า งวดนี้ได้เท่ากับห้านะครับ ห้าออกไหมครับห้ามาที่เก้าห้านะครับห้ามาที่เก้าห้า นี่ก็เข้ามาอีกนะครับนี่ก็เข้ามาอีกเป็นงวดที่เท่าไหร่แล้วเป็นงวดที่สี่ที่ห้านะครับที่สี่ที่ห้าที่สี่แล้ว นะครับต่อมานะครับก็ใช้ หลักหมื่นหนึ่งครั้งนะครับหลักพัน หลักพัน สามครั้งหลักสิบสองครั้งหลักหน่วยหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะครับแล้วก็หลักร้อยครั้งที่สามนะครับเป็นครั้งที่สาม นะครับ ก็หนึ่งก็เป็นจะได้สาม สอง เก้า สิบแปดนะครับอ่า สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบ นะครับตัดออกไปสี่บวกหกเป็นศูนย์ก็จะได้ศูนย์นะครับงวดนี้เท่ากับ ศูนย์นะครับเท่ากับศูนย์ ศูนย์นะครับออกไหมศูนย์มาที่ศูนย์ สามนะครับยังอยู่ที่ สิบหน่วยบนอยู่นะครับเป็นวิ่งตัวเดียวนะครับ ได้รับการแบ่งปันมาจากคุณครูใจดีนะครับ อ่า ต่อไปครับงวดต่อไปนะครับหมื่น แล้วก็พันสามครั้งนะครับแล้วก็ สิบบนนะครับหน่วยครั้งที่หนึ่งนะครับร้อยครั้งที่สามบวกสี่นะครับก็จะได้ อ่าสาม สามเป็นเก้านะครับอันนี้ได้ศูนย์อ่า ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่นะครับสี่บวก สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวก สามเป็นสองนะครับสองบวกสี่เป็นหกนะครับเท่ากับ หกนะครับออกอะไรครับออกที่ หกอ่าสอง หกนะครับหกก็เข้ามาที่หลักสิบหน่วยนะครับ และงวดที่จะถึงนี้นะครับงวดที่จะถึงนี้วันที่หนึ่งเมษายนนะครับ เราก็ใช้หลัก หมื่นหนึ่งครั้งนะครับหลัก พันสามครั้งนะครับสามครั้ง หลักสิบบนสองครั้งหลักหน่วย ครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่สาม หนึ่งครั้งนะครับอย่าลืมบวกสี่คงที่นะครับ อ่าแล้วก็ อันนี้เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด นะครับตัดกันก็ได้ศูนย์นะครับอันนี้ก็สอง สองเป็นสี่ สี่ นะครับบวกหนึ่งเป็นห้า บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นสองนะครับสองบวกสี่นะครับ ก็เท่ากับ หกนะครับได้หกตัวเดิมนะครับได้หกตัวเดิม ได้หกตัวเดิมนะครับ ได้หกตัวเดิม ได้หกแล้วจะมาไหมนะครับจะมาหรือไม่มานะครับได้มาหรือไม่มา วันนี้ได้หกนะครับวันที่หนึ่งเมษายนนี้ เลขหลักสิบหน่วยบน นะครับสิบหน่วยบนนะครับระบุว่าอยู่สิบหน่วยบนไม่ใช่ร้อยนะครับสิบหน่วยบน ตัวเดียวหกนะครับอันนี้เป็นสูตรมาจากคุณครูใจดีแบ่งปันมานะครับเป็นเลขวิ่งตัวเดียวจะมาหรือไม่มา วันที่หนึ่ง เมษายนรู้กันนะครับเดินต่อหรือไม่เดินต่อนะครับ ครับคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝากขอบคุณคุณครูใจดีที่ท่าน เมตตาแบ่งปันสูตรมาแล้วก็ ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีถูกหวยสองตัวสามตัวถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งรางวัลใหญ่ๆมีเงินใช้ไม่ขาดมือคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ